เอานี้ หนึ่งหมื่นได้กี่ใบ
หนึ่งหมื่นนั่นแหละ
หนึ่งหมื่นได้กี่ใบ เอาเอาเอาหนึ่งใบเขาเลือกให้ผม เลือกให้ผมหนึ่งใบเอาให้ผมถูกรางวัลมากกว่าหนึ่งหมื่น <laughs> โอเคเปล่าโอเคนะ ขาเป็นไรอ่ะ
ฮะ
ขาเป็นไร
แต่พิการเนี่ย
พิการเหรอ เดินไม่ได้
ไม่ได้
ขายตรงนี้ประจำไหม
ก็ขายมามาทุกวันนะครับ
มาทุกวันอ๋อคุณลุงเป็นอะไรทำไมพิการนะครับ
เป็นตั้งแต่เด็ก
อ๋อเป็นตั้งแต่เด็กไม่ได้รถชนไม่ได้อะไร
ไม่ได้
ขายทุกงวดเลย
งวด
ลงทุนเยอะไหมครับงวดหนึ่ง
งวดก็ หมื่น
อ๋อ
ยอดหมื่นไป
เทปนี้เราออนสิบหกตรงกับวันที่สิบหกพอดี สิบหกพฤศจิกายนพอดี เอานี้ หนึ่งหมื่นได้กี่ใบ
หนึ่งหมื่นนั่นแหละ
หนึ่งหมื่นได้กี่ใบ เอาเอาเอาหนึ่งใบเขาเลือกให้ผม เลือกให้ผมหนึ่งใบเอาให้ผมถูกรางวัลมากกว่าหนึ่งหมื่น <laughs> โอเคเปล่าโอเคนะ โอเคไหมถ้าผมถูกสองตัวเนี่ยไม่ได้นะผมขาดทุนนะเพราะสองตัวไม่ได้แค่สองพันแค่
ครับ ครับขาด
ผมให้ลุงหนึ่งหมื่น เพราะว่ามันตรงกับวันวันพุธที่เราออนวันลอตเตอรี่ออกพอดี
อันนี้ ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูด้วยทำไมไม่ให้ดูอ่ะ
เก็บไปเลยเป็นความลับแล้วกัน
เป็นความลับเหรอ
ครับ
เราไม่ต้องบอกเหรอ
ไม่ต้องบอก
ไม่บอกเหรอ
ครับ
เหนื่อยไหมครับคุณลุงทุกวันนี้
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหรอ
ร่างกายเหนื่อย
ร่างกายเหนื่อยอ่อนล้าเพราะเราไม่ปกติเหมือนคนอื่นนะเนาะ
ครับ
แล้วต้องดูแลหลายคนไหมครับทุกวันนี้
เลี้ยงหลานสองคนเพราะว่ามันติดคุกไอ้สามคนนะไม่
เลี้ยงหลานสามคน
ครับ
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับขอโทษที
หกสิบสอง
หกสิบสองแต่ยังขับรถได้
ได้ไปเรื่อยๆผมอยู่ตอนอยู่
อยู่ไกลไหมฮะ ผมถูกแน่นอนนะเนี่ย
พี่ต้องมาต้องเหมาใหม่นะ
ถ้าถูกต้องมาหาอีก
จะไปดูเก็บไว้เลยพี่เป็นความ
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้เผื่อคนดูอยากซื้อตามทำไงอ่ะ เพราะนี้เราออนตอนเช้าวันที่สิบหก
ใช่
เอออยากรู้เนี่ยอยากรู้อยากรู้อยากรู้เราจะได้เกินหมื่นหรือเปล่า <laughs> ทำไมคุณลุงถึงเลือกเลขนี้
จะให้ถูกรางวัลเนี่ย
นี่จะให้ดูรางวัล
ใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆเลยครับ
คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
คุณลิขิตนิ่มสุวรรณครับ
คุณลุคุณลุงลิขิต
ลิขิตนิ่มสุวรรณ
คุณลุงลิขิตนะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาถ้าเจอก็มาอุดหนุนได้เราขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขายมาเนี่ยเหรอ สามปีสี่ปีแต่ผมไม่ได้โควต้านะตอนนั้นผมไม่เอาไงก็
อ๋อ อ๋อ
รายได้นิดเดียวมันเหนื่อยอะมานั่งเหนื่อยก็ เนี่ยวันนี้รถที่มามาได้คู่เดียวนะ
ครับ
ก่อนหน้าพี่ ก็ตลอดกลับไปเรื่อยๆ
ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้ทุกคนเห็นว่าต่อให้เราจะเดินไม่ได้เหมือนคนทั่วไปเราก็ทำมาหากินได้สุจริต
แล้วพี่ทำไมให้ผมครับ
ทำไมให้ครับก็ ผมเจอใคร อยากช่วยเหลือผมก็ให้เลย
โอ้ยพี่ทำมาค้าขายก็รวยนะพี่ให้เป็นนายคนนะนายคนเลยนะครับพี่
ขอบคุณนะคุณลุงอ๋อขอบคุณนะคุณลุงขอบคุณครับคุณลุงครับขอบคุณ
ให้กิจการสูงๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สู้ๆครับไปแล้วนะครับ
ครับขอบคุณมากของคนเลยครับ
ปกติขายหมดไหมต่องวดปกติขายหมด
โมดโมดวันออกมันจะขายได้ครับ
อ๋อหมด อ๋อวันออกมาขายได้อันนี้เราก่อนวันออกแค่ไม่กี่วันเดี๋ยวลุ้นกันว่าอันเนี้ยรางวัลที่หนึ่ง
อ่าวันที่หนึ่งมาหาผมตรงนี้นะ
มาหาดิได้เกินหมื่นอยู่แล้ว <laughs> หนึ่งใบขอบคุณนะครับแข็งแรงแข็งแรงครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มามามาตามมา ตามมาอยากรู้อยู่แล้วอ่ะหลายคนหลายคนเตรียมปากกาแล้วว่าลอตเตอรี่ใบละ หนึ่งหมื่น บาทของเราที่ช่วยอุดหนุนคุณลุงลิขิตที่ขาพิการตั้งแต่เด็ก ว่าเราจะได้เกินหมื่นหรือเปล่า อันนี้เราออนตอนเช้าเดี๋ยวสี่โมงเย็นรู้เลย โอ้ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้าด้วย หุย สิบสองล้านนะเนี่ยหกเจ็ดสี่ห้าหกหกเพราะสิบสองล้านแน่นอนจากคุณลุงลิขิต